งาน World Expo เป็นงานที่สำคัญมาก มันคือการรวบรวมสิ่งที่ดีที่สุดของโลกใบนี้เนี่ย แล้วการมางานในครั้งนี้เนี่ย ก็เป็นการบอกสกาย แล้วก็บอกทุกๆคนได้รู้ว่า เออนะ มันมีหลายอย่างที่จะสามารถทำให้เกิดความยั่งยืนได้ให้กับโลกใบนี้ แล้วก็ลูกและหลานต่อไป
โอ้ยเป็นทางการอีกแล้ว
โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ครั้งเนี้ยเราได้เรียนรู้อะไรได้บ้าง from World Expo
ญี่ปุ่นเขาจะใช้ algae อ่ะ เป็นสร้างเป็น พลังงานแล้วก็ไปสร้างวัสดุ
ความมินิมอลเนี่ยเข้ามาอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ความสีเขียวของธรรมชาติ แล้วก็สีสันของต้นไม้กับใบไม้มาช่วย
มันเป็นนวัตกรรมที่เป็นไปได้
ใช่ใช่
เป็นอะไรที่มันจับต้องได้เข้าถึงง่ายก็เกิดขึ้นได้จริงไง
อ๋อ นี่แหละคือ innovation ที่แท้จริง นี่คือความล้ำสมัย ไม่ใช่ล้ำในนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพราะว่าความล้ำสมัยหรือเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่เรานำมาใช้เพื่อเกิดประโยชน์กับมนุษย์เรา
อืม อืม
すごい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  ก่อนอื่นก็คือสิ่งแรกที่อยากจะพูด ที่รู้สึกดีมาก ๆ เลยนะ ก็คือต้องเปิดที่ Pavilion Future City ที่เรียกว่าทำให้รู้สึกว้าวที่สุด ก็คือเรื่องของ revolution หรือ industrial revolution ที่พ่อพูดจำได้ไหมจาก 1 ไป 2 ไป 3
Society
แล้วมา 5.0 society เนี่ย
อืม Society หนึ่ง
อันเนี้ยเป็นอันที่แบบว่าว้าวขึ้นมาเพราะว่ากว่าจะอธิบายให้ทุกคนฟังอ่ะแล้วทุกคนก็บอกเฮ้ยเรื่องนี้จะสนุกได้ไงมันหนักไปนะ แต่พอมาเจอ Future City เนี่ยประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องสังคม 5.0 ได้อย่างน่าสนใจ
ส่วนตัวฉันชอบ Japan Pavilion
อ่าฮะ
เพราะว่าเป็นอะไรที่มันจับต้องได้เข้าถึงง่ายก็เกิดขึ้นได้จริงไง
อ๋อ
ก็คือเรื่องของการนำวากาเมะหรือ algae หรือว่า microorganism นะมาใช้กับเรื่องของโปรตีนพลังงาน แล้วก็วิธีการนำเสนอของเขาคือสุดยอด
อันนี้ดี
art มากเท่มากเลย อันนี้คือ very แบบประทับใจมากอ่ะ
พ่อเองประทับใจอะไรอย่างหนึ่งแล้วเชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องประทับใจ พอแม่มางานแบบนี้เนี่ย สิ่งที่แม่เห็นเนี่ย แม่เขาจะมองในด้านของ creativity
ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับตัวเองก็ไม่ได้คาดหวังกับงานว่ามันจะออกมาเก๋ขนาดนี้
อืม
บอกได้เลยว่าคือแบบ เรื่องของคนญี่ปุ่นเนี่ยความมินิมอลเนี่ยเขามาอันดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่มันไม่ใช่การมินิมอลแบบดิบๆอ่ะ
ไม่ใช่มินิมอล
เขาจะมีเรื่องของความสีเขียวของธรรมชาติ แล้วก็สีสันของต้นไม้กับใบไม้มาช่วย
อืม
ทำให้งานนี้มันดูsoft ลงไม่ใช่แบบว่ามีแค่อะไร
อืม
clean clean เรียบง่าย ในแต่ละarea ที่เราไปเนี่ยเขาออกแบบได้ไม่ซ้ำอันนี้เนี่ยถือว่า คือแบบเขาดึงมาใช้อะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนอกเหนือจากการประโยชน์ใช้สอยที่ใช้ได้จริง ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้
คิดว่าจะเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมที่แบบว่าโอ้ very แบบ high tech อ่ะ
ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เออคือมันเป็นนวัตกรรมที่เป็นไปได้
เออ ใช่ใช่
เป็นคอนเซปต์ที่แบบว่า ไม่ต้องทุกอย่างต้อง high tech มี AI chip อะไรแบบเนี้ย but it's a นวัตกรรมที่เป็นไปได้
นี่แหละคือ innovation ที่แท้จริง นี่คือความล้ำสมัย ไม่ใช่ล้ำในนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพราะว่าความล้ำสมัยหรือเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่เรานำมาใช้เพื่อเกิดประโยชน์กับมนุษย์เรา
อืม อืม แมสคอตเขาน่ารักมากเมียคือ
ใช่
ใช่
เมียคือเราวันเนี้ยครั้งเนี้ยเราได้เรียนรู้อะไรได้บ้าง from World Expo
อ่ะ
Osaka ถาม
เริ่มจากคน
ใจ
ถามสกายเลยกว่า
เริ่มจากสกายเลย
อ่า
สกายนะถ้าจะmore recent one จะพูดถึงญี่ปุ่น คือเขาจะเหมือนที่พี่ซินพูดอะญี่ปุ่นเขาจะใช้ algae อะ เป็นสร้างเป็น พลังงานแล้วก็ไปสร้างวัสดุแล้วก็สร้างเป็นโปรตีนพอไปอ่านแล้ว we saw that like one algae right algae หนึ่งอ่ะมีโปรตีนมากกว่า soybean 3-6เท่า
อืมนี่คือ
ก็ ที่ the Japan Pavilion นะ
อืม
ก็จะคุยเรื่องสาหร่ายนะครับแล้วก็จะพูดว่าสาหร่ายอ่ะเขาจะนำสาหร่ายมาทำวัสดุเช่นเก้าอี้ที่เรานั่งที่ Pavilion อ่ะแล้วสุดท้ายคือเขาจะเปิดมาเฮ้ยเก้าอี้ที่เรานั่งอยู่ทำมาจากสาหร่ายนี้
เออเออ
เออ
ใช่ใช่แบบ
คือก่อนที่เขา
เออเออ
คือการ
จะมาบอ
อ่
ใช่
กว่าเออใช้ได้อะ
า
คือเขาจะโชว์
เขาวางเก้าอี้อืม
ก็เหมือนที่ Tech World อ่ะแบบคือเราจะแบบ ใช้
อืมวางนิ่ง
<laughs> เราจะใช้นาฬิกานะแล้วก็สุดท้ายก็จะโชว์ว่าเราเป็นคน like nature โอเค
พ่อเรียนรู้อะไรเหรอในบูธของ Tech World พ่อได้เรียนรู้จากสิ่งที่เขาใช้เขาเรียกว่า bracelet นะ บอกให้รู้ว่าเราทั้ง 3 คนเนี่ยมีความชื่นชอบที่แตกต่างกัน 3 อย่างด้วยกัน
อืมอืม nature life กับ
Life
future
เนี่ยของพ่อเนี่ย ขีดของพ่อเนี่ยเรื่องของ life สูงกว่าเรื่องของ nature กับเรื่องของธรรมชาติ เพราะว่าพ่อเป็น life ลูกอ่ะเป็นเรื่องของ nature Justin เนี่ยเป็นเรื่องของ
nature
future
อืม
ตามเราสามคนนี่ถูกต้องเลย พ่อก็จะต้องสนใจเรื่องการมีชีวิตที่ดี ของสกายเป็นเด็กยังมีความเป็นธรรมชาติสูงกว่าจัสตินเนี่ยเป็นเด็กรุ่นวัย 20 กว่าๆจะสนใจเรื่องอนาคต เรื่องเทคโนโลยีเรื่องธรรมชาติ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องปกติ ซึ่งนั่นแหละคือประเด็นที่พ่อได้เรียนรู้ในครั้งนี้
อืม
เรียนรู้ได้ว่าคนที่มาในงานเนี้ยคนที่สนใจมากที่สุดเนี่ยก็คือคนที่แบบว่าเจ็บป่วย คนพิการหรือว่าคนที่แบบมีอยากจะดูว่านวัตกรรมอะไรมันจะมาช่วยทำให้เขาเนี่ย
ต้อง
มีชีวิตยืนยาวนานกับอยู่กับครอบครัวไง
อืม
และทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็น business oriented ธุรกิจที่สนับสนุนให้สังคมนั้นอยู่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยสร้างพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยให้เราเกิดความรู้สึกว่าโลกในอนาคตที่พวกเขาซึ่งเป็นนักลงทุนเป็นคนที่มีคนเป็นคนที่สามารถเปลี่ยนอนาคตได้ โดยเฉพาะบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ๆเนี่ยเขามาร่วมขับเคลื่อนให้เห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมา ให้กับคนพิการ
อืม
แต่จริง
ให้กับผู้สูงอายุ ให้กับเด็ก ให้กับครอบครัว
หลังจากเราได้เดินเข้าไปใน pavilion เราปุ๊บเรารู้สึกว่าเราอยากไปประเทศไหนบ้าง ของขอเปิดนะซาอุดิอาระเบียโอ้
Yeah, definitely.
I คือที่ว่า วัฒนธรรมของเขาเรื่องของ culture เรื่องของศิลปะของเขาอะน่าสนใจแล้วก็สวยงามมาก แต่อาจจะเพราะว่าเขาจัด pavilion ได้สวยมากๆ I don't know นะ แต่ว่า first one to come to mind นะ คือ Saudi Arabia อาสกาย
ก็เหมือน business Saudi Arabia definitely.
อืม
ชอบซาอุดิอาระเบีย คือ landscape แบบซาอุดิอาระเบียเขาต้องนึกออกนะเขาเป็นทะเลทราย ตึกแบบดูแบบดูไบดูแบบ
Larger than life.
larger than life จริง ๆ แล้ว innovation ของซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดานะ
อืม
จะมีอยู่หลายอย่างที่เขาจะซ่อนอยู่ในแต่ละห้อง แต่มีอยู่อันหนึงก็คือว่าเขามีนวัตกรรมในการสร้างปะการังเทียมที่เป็นจุดเด่นของเขา
อืม
ที่เรียกว่าพ่อเห็นแล้วพ่อก็ว้าวขึ้นมาเนี่ย
อืม
ซาอุดิอาระเบียไม่ได้มีทะเลกับเขาสักเท่าไหร่เลยนะ ยังอุตส่าห์มาทำสิ่งนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราประทับใจได้คำถามต่อไป
อืม ไว้ก็เนี่ย ถ้าครอบครัวเรา Lighthouse Family
อ่า
จะมาเปิด Pavilion ของเรา
อืม
Pavilion ของเราจะเป็นเกี่ยวเรื่องอะไรครับ
โอ้ <laughs>
เออ นะ
Something based on SOE
Based on SOE เหรอ
ใช่
โอ้ลูกพ่อ
ลูกพ่อตอนดี
Why? I will explain ทำไมลูกถึงตอบ สิ่งที่ลูกสัมผัสใน Sounds of Earth กับสิ่งที่ทุกๆ Pavilion ในเขาต้องการที่จะมา theme concept ที่รั
Oh yeah.
กษามนุษย์ธรรมชาติและเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน พ่อดีใจที่ได้ยินอย่างนี้นะ แต่จะบอกว่าเรื่องของ Sounds of Earth เรื่องของธรรมชาติเทคโนโลยี และความบันเทิงเข้าอยู่ด้วยกันเนี่ย คือสังคม 5.0 ที่กำเนิดขึ้นมาจากครอบครัว Lighthouse Family จึงถือโอกาสขอบคุณทั้งนุชจัสตินและสกายและคุณจอห์นด้วยนะครับ ที่มีโครงการดีๆ แบบนี้เข้ามาในวันนี้ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ
อ่ะครับ
ครับ